สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ได้เป็นสีขาวหายากกันเช่นเดิม ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ รับรองว่ารถคันนี้นะครับ สวยถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับรุ่น 1.6 ตัว G ปี 2018 นะครับสีขาวเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0894807362 ผมไอเพชรยนต์ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับเบอร์โทรของผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับแลนด์มาร์กนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะฮะบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับเป็นตัวโฉม Minor Change ปี 2018 นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้น เลขทะเบียน 7กไก่ผอพึ่ง 8071 กรุงเทพมหานครนะครับเป็นสีขาวนะฮะใครกำลังมองหา Toyota Altis นะครับหรือว่ารถเก๋งซีดาน 4 ประตูนะครับราคาไม่แรงนะครับสมรรถนะการขับขี่ที่ดี หรือออปชั่นเพิ่มเติมนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำเลยนะครับตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอย่างแน่นอนนะฮะรถตัวรถเดิมๆเลยนะครับเหลี่ยมสันคมชัดรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับและก็บอดี้และก็เครื่องยนต์นะครับไม่เคยมีประวัติของการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็น multi-reflector นะครับมีไฟ Daytime Running Light LED 4 เม็ดนะครับและก็ไฟเลี้ยวเนี่ยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับรถเดิมๆประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับสำหรับล้อและยางรุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับปัดเงาขอบ 16 เดิมจากโรงงานนะครับล้อแม็กสี two-tone สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะล้อแม็ก 5 รูนะครับส่วนยางคันนี้เนี่ยเป็นยาง Nexen นะครับปี 2022 สัปดาห์ที่ 3 รหัสยางคันนี้นะครับอยู่ที่ 205/55 ZR16 นะครับดอกยางล่องลึกๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อ ของเดิมแท้ศูนย์แท้โรงงานแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อม จุดเม็ดอาร์ตหรือว่ารอยซีลต่างๆนะฮะไม่มีการตัดต่อตัวเครื่องตัวถังมาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านั่นเองนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว กุญแจได้เป็น smart keyless นะครับ เป็นรีโมทด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็นปุ่ม push start นั่นเองนะครับ สำหรับโครงสร้างประตูนะครับ ก็ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ ประตูเดิมสีเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับ เลขนะครับตัวแผ่นเพจนะครับ ตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับรถผลิตปี 2018 นะจด 18 เลยนะครับ ก็ standard โรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2018 คันนี้ ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0894807362 นะครับ สำหรับด้านหลังรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์สวยงามดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆ ตกแต่งด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดนะครับ อันนี้ทางเจ้าของเดิมเขาก็ไปติดเพิ่มเติมมาให้ ด้านล่างก็มีไฟทับทิมนะครับ ส่วนไฟท้ายของเดิมแท้ศูนย์แน่นอนแบบ LED 1 เส้นยาวนะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยโลโก้ต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสำหรับฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในด้านหลังกัน สำหรับห้องเก็บของคันนี้นะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ บรรทุกของได้เยอะนะกว้างมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิม สีเดิมจุดเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมนะครับ เป็นฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานนะครับ ประหยัดน้ำมันเน้นในเรื่องของ การใช้งานและก็สมรรถนะการขับขี่นะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะ กับราคาเพียง 499,000 บาทนะครับ สำหรับโครงสร้างด้านหลังนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องมือแม่แรงและก็ตัวยางอะไหล่นะครับ ที่ติดมากับตัวรถตอนออกรถป้ายแดงมาก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ปี 2018 โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวของเดิมสีเดิมจุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยดมแก๊สนะ มีเล่มนะฮะตรวจสอบได้นะครับ หน้าแรกหน้า 16 หน้า 18 ประวัติศูนย์รถมือเดียวจากป้ายแดงคันนี้นะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัด รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับไมค์คันนี้นะครับอยู่ที่ 124,123 โลนะครับ เป็นไมค์แท้ สามารถตรวจสอบตัวเลขไมค์ได้เลยนะครับ ว่าเป็นไมค์แท้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนได้เป็นหนังนะฮะกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบ central lock นะครับมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับส่วนภายในนะครับก็จะได้เป็นสี two-tone part เดิมจากโรงงานนะครับเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจเช่นเดียวกันนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับพวงมาลัยหนังแบบ 3 ก้าน มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ใบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเสียง control เสียงได้จากตัวพวงมาลัย นะครับคอนโซลตรงกลางจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับที่พิเศษนะครับของคันนี้ก็น่าจะไม่พ้นในเรื่องของหน้าจอตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าโดย standard โรงงานแล้วรุ่น 1.6 ตัว G เนี่ยจะยังไม่ได้หน้าจอตัวนี้นะ แต่ว่าทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยและที่สำคัญนะครับ เป็นหน้าจอของ Toyota แท้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เครื่องเล่น DVD นะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะ มีในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ให้ด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับ iPod นะครับ HDMI นะครับ สามารถ plug in ได้ทั้งหมดเลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีในส่วนของระบบกันลื่นไถลนะครับ Air Analog นะ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะครับ ส่วนเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT 7 Speed นั่นเองนะครับ ปุ่ม Engine Start นะนี่นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม Start เครื่องได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าออปชันนะครับพื้นฐานนะครับที่ติดมากับตัวรถเนี่ยค่อนข้างครบแล้วนะครับ สำหรับเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพตัวเบาะก็จะมีช้ำแค่ตรงเบาะคนขับอย่างเดียวนะครับ ตรงแก้มที่นั่งตรงนี้นะครับ จุดเดียวที่เหลือเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก ตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการขึ้นและลงนะครับของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกติของตัวเบาะหนังนะครับ ที่ตัวนี้จะยุบเอาไปนะครับ แล้วก็เบาะที่เหลือนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สวยๆ เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเป็นหนังแท้ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ภายในกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่องนะครับ ช่องเก็บของ 1 ช่องนะครับ หลังคาเดิมๆ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ ส่วนตัวกระดูกงูต่างๆนะครับ ก็จุดเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ตัวรถไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน ตัวรถไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติตัวรถได้เลยนะ ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ ใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 480 7362 ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันหน่อยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ4สูบเดิมๆจากโรงงาน 1.6 ลิตร 1,600 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆแท้ศูนย์ไม่เคยแต่งไม่เคยยกเครื่องลงใหม่นะครับไม่เคยผ่าเครื่องมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เสียงนิ่งเงียบนะครับอันนี้ก็เป็นรอบของแอร์ตัดพอดีด้วยนะครับรอย mark รอย QC เนี่ยดูได้เลยนะครับอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะครับตัวน็อตหัวน็อตเดิมๆทั้งหมดไม่มีรอยแกะยกผ่าเครื่องนะครับภายในห้องเครื่องก็แห้งสนิทนะฮะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คหัวน็อตนะครับของเดิมแท้ศูนย์เลยนะครับคานด้านในน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับจุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยเนี่ยน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขเช่นเดียวกันนะครับฝากระโปรงแท้ๆจากศูนย์จากโรงงานโครงสร้างแก้มซ้ายแก้มขวาของเดิมแท้ทั้งหมดนะครับคานไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ได้ในส่วนของระบบเบรกแบบ ABS นะครับได้ดิสเบรกถึง4ล้อเลยกลับมาพร้อมกับ Airbag ถึง7ใบรอบตัวรถนะครับบอกเลยว่าในเรื่องของออปชั่นต่างๆนะครับหรือว่าระบบนะครับเบรกนะฮะช่วงล่างนะครับ Toyota Altis เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเลยนะครับที่เขาดูแลในเรื่องนี้และราคาไม่แรงมากสามารถจับต้องได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้เลย 1.8 1.6 ตัว G ปี 2018 คันนี้นะครับ 499,000 บาทนะครับสีขาวเดิมๆจากโรงงานสีหายากแบบนี้นะครับสนใจสอบถาม 089-480-7362 นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ